ถ้าเป็นลูก
เห็นไหมลูกสวยไหม
ลงมาแล้วตัว
แต่ตอนดูครัวสวยแต่ทำไมตอนนักเรียนทำออกมาแล้วมัน
สวยกว่าเยอะ
มึงทำให้เขาเลย ไม่ใครเยอะเท่าไหร่
นี่ ไม่หมดเลยเอาให้มันน้อยเหลือน้อยที่สุด เฮ้ย แล้ว ใช้มือก็ได้ไหมหัวแม่น่ะ
เขียนเลย
อู้เหลือก็ล้างได้
ดูดิเลอะกันใหญ่เลยเนี่ย
เขายังไม่เลอะ
มันเปลืองนะห่วงให้เดี๋ยวมันจะได้น้อยแล้วกินได้กินน้อยนะ
เดี๋ยวลูกไม่สวยอะไรถึงมือ เดี๋ยวลูกมันจะดู
เด็กเด็กลงมือใครจะทำเอาเลย
เฮ้ยผมเอง
มีคนตักคนหนึ่งช้อนเนี่ยต้องทำเป็นคู่
ตอนบีบไม่ใส่ถุงมือไม่ได้เนาะ
ถ้าใส่ถุงมือมันจะลูกจะออกไม่สวย
ให้จับเป็นคู่ไงคนหนึ่งเอาช้อนตัก
ก็ได้ถุงมือ
เนี่ยหา
อ๋ออย่างนั้นได้ใช่ไหมคะ
คู่อะค่ะดี
ถุงมือแพทย์ได้
มันเยอะเกินแป๊บนึงนะ
ต้องให้มันลอยขึ้นมาใช่ไหม
ระวังอย่าให้หยดไปที่พื้นนะ
มานิดเดียวมา
แล้วเสียดายเสียดาย
หยดที่พื้นแล้วหนู
เดี๋ยวเราไปเหยียบเละ
มูฮัมหมัด
หนู
ถ้าไม่ตั้งใจครูจะไม่ให้ทำนะครับ
หยดที่พื้นแล้วนะเดี๋ยวเหยียบ
มูฮัมหมัดดูดิดูใต้นิ้วคุณดิ
มันจะหก
ทีละน้อย
ได้ปะ
ไอ้ตรงบีบเนี่ยยากเห็นไหมคุณครูทำสวย
เนี่ยดูนี่ลูกอะไรเนี่ย
มันล้อเละ
มันไม่กลมนี่ต้องรอให้
ไม่ใช่เนี่ยอะไรเนี่ยฟาอิส ทำไมไม่ตั้งใจกันเลยฮะ